ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เปิดรายชื่อ 5 วิงแบ็คขวาดาวรุ่งทางเลือกเชลซีที่อาจดึงเข้ามาแทนที่อัซปิลิกวยต้า
รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
สถานการณ์การต่อสัญญาของเหล่าบรรดาแนวรับเชลซียังคงไม่มีความคืบหน้า หลังจากแข้งตัวเก่งหลายรายกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกัปตันทีมอย่างเซซ่า อัซปิลิกวยต้าตัวเก๋าวัย 32 ปีที่ตกเป็นข่าวว่าอาจจะเลือกย้ายกลับไปเล่นในสเปน โดยมีบาร์เซโลนาสนใจจะคว้าตัวไปเล่นแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ วันนี้เราจึงคัดสรร 5 ดาวรุ่งในตำแหน่งแบ็คขวาที่พอจะมีโอกาสย้ายเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของกัปตันเดฟในอนาคตของบาร์เซโลนาที่เคยตกเป็นข่าวกับสิงห์บลูอยู่พักหนึ่ง มีจุดเด่นที่ความเร็วและการไปกับบอลได้ดี เรียกได้ว่าหากมาเล่นกับเชลซีคงบุกจนลืมเกมรับไปได้เลย 2 ติโน ลิวราเมนโต แบ็คขวาวัย 19 ปีที่เพิ่งจะย้ายจากเชลซีไปแจ้งเกิดกับเซาท์แฮมป์ตันโดยสไตล์การเล่นที่ทั้งแข็งแกร่งและมีความเร็ว แถมยังกล้าเลี้ยงกล้าลุย ที่สำคัญสิงห์บลูมีออปชั่นซื้อกลับอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสุดๆในตำแหน่งแบ็คขวาอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ 3 ทาริค แลมพ์ตีย์ แบ็คจอมบุกวัย 21 ปีอดีตเด็กปั้นของเชลซีที่ย้ายไปแจ้งเกิดกับไบรตันตั้งแต่ฤดูกาลก่อน น่าเสียดายที่ปีที่แล้วเจ้าตัวเจ็บหนักจนหายหน้าไปแทบทั้งฤดูกาล ในขณะที่ฟอร์มกำลังขึ้น โดยหนุ่มน้อยรายนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วอันจัดจ้าน ชนิดที่กระชากเป็นหาย แถมปัจจุบันก็ฟิตเต็มร้อยและเริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่งกับต้นสังกัดนกนางนวลได้แล้วอีกด้วย 4 เจเรมี ฟริมปง แบ็คขวาชาวฮอลแลนด์วัย 20 ปีจากไบเออร์เลเวอร์เซนที่ฟอร์มกำลังโดดเด่นและมีหลายทีมกำลังจับตามองอนาคตของเขาอยู่ โดยอดีตดาวรุ่งจากแมนซิตี้รายนี้มีทั้งความเร็ว แถมยังเปิดบอลได้ค่อนข้างแม่นยำ จึงน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่กัปตันเดฟในอนาคตได้ 5 แม็กซ์ อารอนส์ แบ็คขวาชาวอังกฤษวัย 21 ปีเด็กปั้นจากค่ายนอริชซิตี้ที่เคยตกเป็นข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่ 2 ปีก่อน แต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ยังไม่เกิดขึ้น แม้ผลงานของต้นสังกัดจะค่อนข้างย่ำแย่ แต่ฟอร์มส่วนตัวของเขาต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยสไตล์การเล่นที่ครบเครื่อง เชื่อได้เลยว่าหากนอริชต้องตกชั้นไปซัมเมอร์หน้าอารอนส์อาจได้ต้นสังกัดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมก็เป็นได้ เอดูอาร์เมนดี้นายด่านเชลซีเผยถึงการฟันธงของเอ็นโกโลกองเต้สู่เส้นทางการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เชลซีเริ่มต้นซีซั่นที่แล้วโดยร่วมกลุ่มกับเซบียา แรนส์และคราสโนดา ซึ่งเป็นเวลาก่อนการแข่งขันนัดแรกในเมืองเซบียาที่เอ็นโกโลมีความรู้สึกว่าสิงห์บลูจะไปได้สุดทาง ในการให้สัมภาษณ์กับบีนสปอร์ตซึ่งไอริสมิลเลอร์นำมาลงข่าว เมนดี้ได้เผยถึงบทสนทนาสุดฮาของทั้งคู่ รวมทั้งโอลิเวียชิรู ผมมีเรื่องเล่าสั้นๆที่เจ๋งที่สุดของฤดูกาลเลย เมนดี้เผย เรากำลังเดินทางร่วมกับเอ็นโกโล เคิร์สซูมาและโอลิเวียชิรู เอ็นโกโลพูดอย่างมั่นใจว่าเพื่อนๆฉันว่าปีนี้เราจะได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกความรู้สึกฉันมันบอกเขาพูดแบบนั้นตั้งแต่วันแรก ผมบอกเขาว่าให้รอดูก่อนว่าเกมคืนนี้จะเป็นอย่างไรการฟันธงของกองเต้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยชัยชนะโดยพวกเราเสมอกับทีมจากสเปน 0-0 เมนดี้เสริมว่าคืนนั้นเซบีย่าเล่นงานพวกเราและเอาตรงๆนะมันคือเกมที่ยากที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มเลย พวกเขาบุกมาที่สนามของเราแล้วก็ผลักดันแบบบ้าระห่ำมากพวกเขาครองบอลได้สัก 70% มั้งสำหรับเอ็นโกโลผมคิดว่าเขาวิ่งไป13 กิโลเมตร พอจบเกมผมถามเขาอีกครั้งทีนี้เขาบอกว่าฉันว่าเราต้องรอสักหน่อยดีกว่าก่อนจะพูดแบบนั้น บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวสนใจเสริมแนวรับด้วยการเตรียมไล่ล่าตัวเซซ่า อัสปริกตาแนวรับกัปตันทีมเชลซีมาร่วมงานด้วยหลังจากยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนกำลังอยู่ในช่วงการปรับทีมในฤดูกาลนี้ตามรายงานจากมาก้าสื่อในสเปน เดฟแนวรับวัย 32 ปีย้ายมาจากโอลิมปิกมาร์เซย์ในปี 2012 และกวาดแชมป์มาแล้วทุกรายการตลอดช่วงเวลา 10 ปีของเขากับสิงโตน้ำเงินครามอย่างไรก็ตามการเจรจาสัญญาใหม่ของเขายังไม่เกิดขึ้นและจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2022 โดยในฤดูกาลนี้เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับริสเจมส์วิงแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่กำลังฟอร์มยอดเยี่ยมณเวลานี้ ตรงกันข้ามกับบาร์เซโลนาที่ซึ่งอยู่ในช่วงการปรับเปลี่ยนทีมครั้งใหญ่จากปัญหาทางการเงินอย่างรุนแรง และผลงานที่ตกต่ำจนมีการแต่งตั้งซาบี เอร์นันเดสเข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ รวมถึงมีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคนที่กำลังจะหมดสัญญา ซึ่งรายชื่อที่ปรากฏขึ้นมาก็มีเอดินสัน คาวานี่หัวหอกตัวเก่าของแมนยูไนเต็ดรวมอยู่ด้วยและรายล่าสุดคืออัสปริกตา อย่างไรก็ตามบาร์ซ่าเองก็มีผู้เล่นที่สามารถเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้อยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นเซจินโยเดสเซจิโรเบโตรวมถึงออสการ์มินเกซ่าณเวลานี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ